Hey. Like I ain't finna bust when my homeboy make the fucking beat drop. Like I ain't rich, like I ain't so. Not a near record platinum and there go. Like I ain't dripped, like I ain't froze. Like I ain't made a quarter mil for a show. Like I ain't big, like I ain't huge. Like I ain't shit, like I ain't paid dues. Like I ain't full, like I ain't cool. Like I ain't built an empire in the zoo. Like I like I ain't a fixture. I never knew Twister. I never did music for the alpha dog picture. Like I never script a pledge in the scripture. I had a hit song by my own liquor mixture. Do it like I wasn't a starter, there wasn't a Carter. Wasn't an art of my cousin the water. Nothing was bought with busting and touching the heart of people that's loving the heart of stuff in the charter. Nothing was bought with busting and touching the heart of people. Nothing was bought with busting and touching the heart of heart of. Nothing was bought with busting and touching the heart of people. Nothing was bought with busting and touching the heart of people. Toured with the J-Rock, with the homie K-Dot. Like I ain't never had the allure for the pay slot. Stressing, like I didn't step in the session with the seven, never guessing the F and cure is the spray thought. Hey, like I ain't finna bust when my homeboy make the fucking beat drop. Like I ain't rich, like I ain't so. Not a near record platinum and there go. Drip, like I ain't froze. Like I ain't made a quarter mil for a show. Like I ain't big, like I ain't huge. Like I ain't shit, like I ain't paid full. Like I ain't cool, like I ain't built an empire in the zoo. Like I like I ain't.
เย้ สวัสดีครับ นี่ขอเสียงตบมือให้กับแดนเซอร์ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้ดูหนังแล้วเป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ สนุกมากไหมครับ ว้าว ข้างบนครับ ข้างบนสนุก สนุกไหมครับ ว้าว ซึ่งวันนี้นะครับผมก่อนที่เราจะไปพบกับนักแสดงนำแล้วก็ผู้กำกับนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ผมเวฟนะครับ วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรแล้วก็ล่ามด้วยนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ เราจะได้เจอพบกับพวกเขานะครับ แต่ก่อนที่ไปเจอกับพวกเขาขออนุญาตถามนิดนึง มีใครทราบไหมว่าชื่อชื่อหนังภาษาจีนอ่านว่าอะไรครับ เอาเอาตรงนี้ดัง ๆ อะไรครับหุยเก่งมาก ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ ข้างบนครับข้างบนรู้ไหมชื่อหนังนี้ชื่อว่าอะไรครับ โอ้โหเก่งมากเลยครับเอางี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับขออนุญาตนะครับถือโอกาสนี้สอนทุกคนนะครับคำว่าเร่อเลี่ยอ่ะพูดพร้อมๆกันนะครับผมสาม สอง หนึ่งเร่อเลี่ยนะครับคำว่าเร่อเลี่ยนะครับผมความหมายในคำว่าภาษาจีนนะครับแปลตรงตัวก็คือความร้อนแรงนั่นเองนะครับ นะครับก็คือความร้อนแรงเร่อเลี่ยนั่นเองนะครับเพราะว่าอีกสักครู่หนึ่งนะครับถ้าหวังอี้ป๋อพูดถึงเร่อเลี่ยก็คือเขาหมายถึงหนังภาพยนตร์เรื่องนี้หรือว่าผู้กำกับพูดถึงเราจะได้เก็ตอ๋อเขาพูดคำนี้บ่อยๆมันก็คืออะไรนั่นเองนะครับโอเคนะครับเร่อเลี่ยนะครับอันนี้เป็นคำที่อยากให้ทุกคนจำไว้นะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับ อยากจะบอกนิดนึงนะครับออร่าของนักแสดงนำของเราวันนี้ โอ้โห เมื่อกี้เอาจริงๆนะครับขอสารภาพนิดนึงตอนที่เจอกับอีป๋อนะครับทักทายเขาก็แบบจับมือเลย พี่ก็เลยแบบ ไม่กล้าสบตาครับเอาจริงๆไม่กล้าสบตาแค่สวัสดีครับแล้วก็มองข้างล่างอ่ะครับครับ โอ้โหคือถ้าใครที่มีโอกาสนะครับเอาจริงๆถ้ามีโอกาสอยากให้อยู่แบบใกล้ชิดได้เห็นออร่าโดยเฉพาะสายตาเมื่อกี้เห็นสายตาของน้องตอนที่เต้นไหม โอ้โหสายตานี้สุดยอดมากเลยนะครับดึงดูดมากๆเลยซึ่งหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับบอกนี้บอกก็ได้บอกว่าเขาอะทุ่มเทมากๆเลยนะได้เห็นว่าหลายๆฉากที่แบบค่อนข้างยากอะเขาขึ้นสลิงหมดทุกอย่างเลยนะครับทุ่มเทจริงๆนะครับผมอีกสักครู่เราได้พูดคุยกับพวกเขาอย่างแบบเจาะลึกเลยดีไหมครับ แล้วขอถามนิดนึงมีฉากไหนที่พวกคุณชอบมากที่สุดไหมเดี๋ยวเผื่อพี่เอฟจะได้จี้ถามเขา ฉากร้องไห้เหรอฮะตอนที่เจอคุณแม่ป่ะครับ หรือว่าตอนจบครับ ทุกทุกฉากเลยเหรอฮะถ้าอย่างนั้นเราก็น่าจะอยู่ถึงสักสี่ทุ่มดีไหมฮะวันนี้ ทุกคนอยู่ถึงสี่ทุ่มได้นะครับว่างอยู่นะขอถามข้างบนหน่อยสี่ทุ่มได้เหรอครับพี่ๆโอ้โห ทุกคน ร้อนแรงจริงๆครับอยู่ถึงสี่ทุ่มเลย โอเคพูดถึงนะครับฉากที่ร้องไห้ที่น่าจะประทับใจเจอคุณแม่เนาะ ซึ่งฉากนั้นก็ดีมากๆเล่นได้แบบทัชมากๆมีใครที่ดูแล้ว ถึงขั้น เสียน้ำตาเลยไหมมีไหม ขอยกมือขึ้นหน่อยยกมือขึ้นหน่อย ผมว่าภาพนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่นึงเดี๋ยวผมจะถามแล้วก็ให้ทุกคนยกมือขึ้นให้ผู้กำกับแล้วก็หวังยี่ป๋อดูผมว่าถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผู้สร้างหนังแล้วก็นักแสดงด้วยถูกไหมฮะเนาะเดี๋ยวทุกคนนะครับจะได้ยกมือขึ้นใครที่แบบได้ทัชถึงแบบรู้สึกว่าโอ้ยต้องน้ำตาไหลเลยแต่มีใครบ้างไหมครับตอนท้ายๆเลยมีใครที่แบบอยากจะลุกขึ้นมาเต้นแบบมีไฟในใจแบบเฮ้ยดูร้อนแรงขนาดนี้ อยากลุกจังเลยมีใครบ้าง ขอเอาอย่างนี้ขอเชิญลุกขึ้นมาหน่อยใครที่มีความรู้สึกแบบนั้น เอาจริงๆเอาจริงๆ เดี๋ยวพี่จะเชิญให้อี้ป๋อดูด้วยนะ คือคือเรื่องของอ่ะเชิญเลยครับเชิญเลย คืออยากให้ลุกขึ้นมานิดนึง แล้วเราจะได้เต้นเขาเรียกว่าความเป็นไทยไทยสไตล์ให้พวกเขาเห็น นิดนึงดีไหม เพราะว่าหนังมัน battle ไง ใช่ไหมมัน battle แบบคือมันโอ้โหมันมา B-boy จัดเต็มขนาดนี้ เขายังไม่เคยเห็นไทยสไตล์ของเรา เราต้องเห็นความเป็นไทยของเราดีไหม ความเป็นไทยของเราไม่น้อยหน้าอยู่แล้ว ดีไหมอ่ะมีใครยกมือขึ้น ขอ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 ยกมือขึ้นนะครับ ขอยกมือขึ้นนิดนึง ยกมือขึ้นมีไหม มี โอเค อย่างนี้ผมขอ music นิดนึงนะครับ ขอดนตรีนิดนึง เราซ้อมก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไม่อายเขา มีทั้งผู้กำกับ มีหวังอี้ป๋อดูด้วย อ่ะลุกขึ้นมาหน่อย ใครที่พร้อมที่จะเต้นครับ ลุกขึ้นมาหน่อย ตรงที่เลยครับ ตรงที่เลย มามามาเดี๋ยวให้เขาดูความเป็นไทยของเราเป็นไงบ้าง อย่าไปอาย Come on guys ใช่ มาเลย จัดมาเลย อย่าไปเขิน เราต้องภูมิใจในความเป็นไทยของเรา เอามา อ่ะมีใครลุกขึ้นมาจอยเลยครับ ใครที่อยากจะจอยจอยเลยครับผม เฮ้ย เฮ้ย เอาลำเป็นไทยๆไหม เออ เป็น beat B-boy แต่ลำเป็นไทยๆ เออ โชว์ความเป็นไทยหน่อย Come on guys เฮ้ย วู้โอ้โหข้างบนสุดยอดข้างบนอย่ายอมแพ้ข้างบนมีใครบ้างไหมครับข้างบน มีไหม เราเห็นคุณนะครับผม ว้าว ลุกขึ้นมาตบมือสนุกสนานมากเลยครับ เอามากกว่านี้หน่อย เดี๋ยวตอนเต้นนะครับ อย่าเบาๆนะ เอาใส่เต็มๆเลยนะ ใครมีร้อยใส่ร้อยเลยนะครับ โอเคนะ สัญญากันแล้วนะครับ อ่าสัญญากัน สัญญานะ มีร้อยเต็มเต็มร้อยนะครับ นะ โอเคนะครับ ทุกคนนะ เดี๋ยวจะได้ให้หวังอี้ป๋อกับผู้กำกับของเราดู เผื่อมีโอกาสนะครับ ว้าว ขอดูเด่นๆอีกที่นี่มีอีกไหม โอเค ขอหยุดก่อนครับ ผมพอจะได้ละ ผมว่ามีหลายคนอยู่นะครับ เอางี้ผมแค่ขออย่างหนึ่ง อย่าให้เสียหน้าความเป็นไทยของเรา โอเคไหม ได้ไหมนะ จัดเต็ม คือเราต้องอย่าไปเขินเขา จังหวะดนตรีมาเราต้องใส่เต็ม โอเคไหม ตอนนี้หวังอี้ป๋อกับผู้กำกับอยู่ข้างๆเวทีแล้วทุกคนพร้อมไหมครับ เอาเสียงกรี๊ดดังๆ โชว์ความร้อนแรงของความเป็นไทยของเรา ทุกคนพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับผู้กำกับต้าเพิงและก็หวังอี้ป๋อวู้ โอเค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 สักครู่สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่งเดี๋ยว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 เมื่อกี้ทีมงานบอกนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตบอกความเป็นความความจริง คือเมื่อกี้นะครับ เราอะต้องชิ่งแบบวิ่งจากเซ็นทรัลเวิลด์มา แล้วเมื่อกี้มาแล้วเขาน้องขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งโอเคไหม ทุกคนพอจะเข้าใจนะ สักครู่หนึ่งครับ เพราะว่าวิ่งมาเหงื่อแตกเลย แล้วก็ตอนนี้ขอเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งครับ เมื่อกี้ทีมงานบอกว่าได้แล้วได้แล้ว แต่ที่จริงน้องอยากเข้าห้องน้ำสักครู่หนึ่งนะครับ เรารอได้อยู่แล้วถูกไหมฮะ เนาะเออคือที่จริงอยากวันนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนนะครับ สร้างความประทับใจให้กับทางยี่ป๋อแล้วก็ทางผู้กำกับด้วย เพราะว่าถ้าพวกเขาประทับใจเผื่อภาคสองมาถ่ายที่เมืองไทยด้วย ดีไหมฮะ ผมว่าเราต้องแสดงความร้อนแรงอย่างสมกับชื่อของหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ เรื่อเลี่ยนะครับ อยากให้ทุกคนเห็นความร้อนแรงของเรา แล้วก็มีโอกาสมาถ่ายทำในเมืองไทยด้วย จะดีมากๆ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะดีมากๆ มีแดนเซอร์ตัวแทนจากประเทศไทยเข้าร่วมด้วย ดีไหม ผมว่าดีนะ โชว์ความเป็นไทยนิดนึง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือการเต้น B-boy Street Dance แบบนี้เนี่ยเข้าสู่อาเซียนเกมแล้ว ทุกอย่างโอเคแล้วนะครับโอ้ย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 เขาบอกว่าโอเคแล้วไอ้ไอ้ยาไอ้ยามาใหม่นะครับ เอาใหม่ ขอโทษด้วยนะครับ เมื่อกี้เราเสียคือคือกรี๊ดไปแล้วแต่เขายังไม่มารอบนี้นะครับ สัญญาแล้ว ชัวร์นะ ชัวร์โอเค ทุกคนบอกว่าชัวร์เพราะฉะนั้นทุกคนขอเสียงกรี๊ดดังๆ ให้กับผู้กำกับต้าเพิงและหวังอี้ป๋อ
哇
โอ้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 วู้วู้เย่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 เฮ้เฮ้เฮ้วู้เอาอีกเอาอีกทุกคน
，Hello，哎，哇，
วู้
哦，
ว้าวว้าว
啊，啊！
ว้าวสุดยอดจริงๆนะครับโอ้โหทำให้กันแบบผมเชื่อว่าผู้กำกับ大鹏导演，
是的。
你觉得这里的观众怎么样？
哇，你们太热情了，谢谢大家来看热烈，谢谢，
ว้าวเขาบอกว่าพวกคุณนะครับเต็มไปด้วยความร้อนแรงนะครับผมสุดยอดจริงๆนะครับ
谢谢。
ขอบคุณทุกคนที่มาชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ好，来打个招呼好不好？
啊，泰国的观众朋友们，大家好，我是王一博。
สวัสดีครับหวังอี้ป๋อนะครับผม
就是
是
他声音好大，
啊，
就他，
这位
啊，
เขาบอกว่า
他一个他一个人可以叫出一千个人的那个
เขาบอกว่าเสียงพลังเสียงของเธอ
能量，给给给你一个机会，就你一个人叫。
เขาบอกว่าคนเดียวเทียบเท่ากับ หนึ่งพัน คน เอางี้ ทุกคนขอเงียบๆก่อนเงียบๆทุกคน
哎
เอาพลังเสียงคนเดียวเลย อ่ะคนเดียว
，three, two, one。我的好厉害，好厉害，厉害！
好厉害好厉害เก่งมากๆ เก่งมากๆอ่าเก่งมากๆนะครับผมอ่ะเมื่อพูดถึงนะครับมาเขาเรียกว่าเป็นผู้กำกับเขาปกติเป็นนักแสดงด้วยนะคะคือการรอบนี้นะครับมาเป็นผู้กำกับก็อยากจะถามถึงความรู้สึกของผู้กำกับนิดนึงนะครับการที่มากำกับหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับสเต็ปกล้าท้าฝัน
劲慢慢。
One and Only นะครับคือจุดเป้าหมายหรือว่าสิ่งที่เขาอยากจะสื่อออกมาที่จริงคืออะไรบ้างนะครับ好，首先先问一下导演，对于这个热烈这个电影呢，其实就是这个电影你在拍摄当中，或者是你想就是表达些什么东西给就是观众朋友们？
啊，这部电影大家刚刚也都看完了。它呢，事实上是我们每一个人生活当中会遇到的事情。我们时常会想，一直努力就会成功吗？
嗯，是，
也许每个人都有自己心中热爱的事情，
嗯
但是面对生活不得不低下头，有的选择了放弃。
嗯，是，
这个电影呢，希望用两个小时，它看上去是一个美好的童话，
嗯
让大家看到电影里的人还在坚持，
是，
有这样的人为了自己的努力在向前冲。
嗯
那么，当我们渴望他们赢的时候，事实上也是希望让自己更好。所以我们提出来这样一个问题：一直努力就会成功吗？
是，嗯，
也许，
不一定，
也许不一定，但一直努力，你一定会变成更好的自己。
嗯，自己对，嗯。
变成更好的自己，也许就是一种成功。
没错，没错。เขาบอกว่าที่จริงนะครับหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็คืออยากจะส่งมอบกำลังใจและก็แรงบันดาลใจดีๆให้กับคนที่มาดูนะครับอันดับแรกเลยเขาบอกว่าทุกคนมีความฝันอยู่แล้วแต่ว่าบางทีนะครับสิ่งที่เราเจอในชีวิตประจำวันหรือว่าการทำงานของประจำวันคือทำให้เราท้อแท้แล้วก็ความฝันนั้นก็หายไปนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะใช้หนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมาเขาเรียกว่าสื่อถึงเรื่องนี้แล้วก็ให้ทุกคนเห็นว่าที่จริงบางทีนะครับความพยายามไม่ได้แปลว่าคุณจะสำเร็จทุกครั้งแต่ถ้าคุณพยายามนะครับแน่นอนคุณจะเป็นพัฒนาเป็นคนที่เก่งกว่าและก็ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับอันนั้นก็ถือว่าความสำเร็จอย่างหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นจุดเป้าหมายหรือว่าเมสเสจหลักเลยที่จะสื่อผ่านหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองนะครับขอเสียงตบมือให้กับผู้กำกับของเราด้วยนะครับเอาละครับผมมาถามถึงพระเอกกันดีกว่าไม่กล้าสบตาพระเอกเลยนะครับ จะฟังเขาพูดหรือยังครับได้นะฮะ好，一博就想问你一下，主要是在这个电影里面陈硕这个角色，可以有可以跟大家分享一下这个角色跟你自己本身有什么相似的地方，或者是在演扮演这个角色的时候是怎么样的一个感受？嗯，
呃，其实相似的地方就是很明显，我陈硕也跳舞，我也跳舞，然后
是，
坚持的梦想也是呃相似的。但是陈硕是会可能对于我自己认为会比我更专一一点，
嗯嗯，
他的生活里可能就是工作，然后去练舞，
是，嗯
然后为了惊叹号，我要进惊叹号去练舞。但对于我自己的话，我可能我的爱好比较多一点，就没有那么多的，但是但是同样也会去呃对自己喜欢的事情去认真去钻研，对。
是，嗯，但你做的每一项都非常好啊
没有没有没有。
啊เอาอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแปลนิดนึงนะครับก็คือว่าเขาบอกว่าที่จริงนะครับคำถามก็คือว่าตัวอี้ป๋อเองกับเฉินซั่วนะครับก็คือตัวละครที่เขาเล่นเนี่ยมีความคล้ายกันอะไรบ้างเขาบอกที่จริงนะครับมีความคล้ายกันหลายอย่างเลยอันดับแรกก็คือเป็นคนที่ชอบเต้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็สองก็คือมีความฝันนะครับที่ตั้งไว้แล้วก็มีความพยายามความมุ่งมั่นในการตามหาความฝันของตัวเองเขาบอกว่าสิ่งที่แตกต่างกันอาจจะคือตัวเขาเนี่ยเขาชอบหลายอย่างหลายด้านนะครับแต่เฉินซั่วเนี่ยเป็นคนที่ชอบด้านใดด้านเดียวเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าอันนี้คือความแตกต่างของเขาแล้วเฉินซั่วก็ได้ทำได้ดีมากๆซึ่งพี่เอก็ได้บอกว่าถึงแม้ว่าเขาชอบหลายด้านก็ทำได้ดีทุกด้านถูกไหมครับขอเสียงตบมือให้อีโบด้วยนะครับผมนี่วู้เอางี้เมื่อกี้เมื่อกี้พี่เวฟยังไม่ลืมนะเราบางคนได้ลุกขึ้นมาเต้นตอนนี้ถึงเวลาเตรียมตัวแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเขาเรียกว่านำเสนอนะครับเอางี้ขอถามนิดนึงถ้ามีโอกาสได้ถ่ายนะครับถ่ายทำคือหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ภาคสองนะครับจะมีโอกาสได้ใช้แบบแดนเซอร์ไทยหรือเปล่าไปแข่งกันเป็น World Championship นะครับ好，导演就想问你一下这个问题，就是主要是在这个呃热烈这电影当中看到很多很厉很厉害、非常有名、中国非常有名的这舞蹈者。那如果有机会拍《热烈二》的话，会不会有机会就是让泰国的这个舞蹈者一起参与这个电影拍摄的？
好，听一下大家的呼声，你们期待惊叹号来泰国吗？
ขอเสียงนิดนึงครับใครอยากได้จริงนั้นเฮาก็คือทีมของเขามาเมืองไทยไหมครับ
希望大家先支持我们《热烈》这部电影，马上就要在泰国上映了。
是是
然后呢，呃，期待着有机会带着惊叹号的故事继续走出中国，
嗯
到全世界去，到泰国来跟大家见面，battle。
是อ่าเขาบอกว่าหวังว่านะครับทุกคนจะให้กำลังใจนะครับหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสนะครับเขาเรียกว่าผลิตผลงานดีๆแล้วก็มีภาคสองนะครับมา battle มาที่ประเทศจีนเลยครับเอางี้ music เราต้องพร้อมนิดนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเตรียมพร้อมนิดนึงนะครับทุกคนใครที่เต้นเมื่อกี้ขอเชิญลุกขึ้นมาใครอยากจะโชว์ลุกขึ้นมานิดนึงครับลุกขึ้นมา这样子的导演เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายนิดนึง导演和一博，刚才呢，你们还没来之前呢，我们就说我们泰国其实的舞蹈真的是也是很不错的，所以呢，我就问一下，就是当下的粉丝朋友们，就是看了这个电影之后呢，在最后二十分钟 battle，有谁有这个就是爆发力想站起来跳的？有很多人，
哇哦，
你想不想看看一下？
哇哦！
要不要？我们看一下好不好？好，music มาลุกขึ้นมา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 อ้าวโชว์หน่อยโชว์หน่อยคนเป็นไทย come on guys come on เอาละครับผมทุกคนลำนิดนึงโชว์นิดนึงนะครับสเต็ปของเรามีร้อยสายสายร้อยนะครับเฮ้ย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 วู้วู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย come on come on มองเห็นด้วย come on come on guys วู้เฮ้ย yeah come on เอาอีกเอาอีกใส่เต็มหน่อย come on guys วู้โอเคขอบคุณนะครับขอเสียงตบมือด้วยนะครับ 掌声鼓励谢谢谢谢
谢谢，谢谢，谢谢。
那除了呢，就是看了这个电影，就是想跳舞的，还有很多看了都是流眼泪的。那我想问一下，就是现场的朋友们，看了流眼泪的，请举手啊！ใครที่ดูแล้วมีน้ำตาไหลร้องไห้เลย ขอยกมือขึ้นหน่อยครับ
啊
ว้าว
，sorry, sorry。
<laughs> 没事，It's okay, don't be sorry。 <laughs> 就是证明导演的功力。那他们看了真的是很感人。那尤其是有一幕，就是说看到一博就是在哭的时候，哭的时候，那个时候，那你可以分享一下吗？那个时候拍摄的时候，对，
呃，那
就非常难忘的一刻，就是在哭，可能就是看到妈妈的时候，对，或者导演可以跟我们分享一下，是。
妈妈登台的时候啊，好啊，那场戏呢是妈妈为了能够让陈硕继续坚持跳舞，
嗯，
自己哪怕再有多的回忆伤痛，都想要站到舞台上来顶替他，让他安安心心的跳舞。啊，那场戏呢是一博跟戏里面扮演自己妈妈的演员刘敏涛老师第一次见面，在戏里。
是，嗯，是，嗯，是。
所以呢，他准备的非常的充分，只拍了一遍，这场戏就过了。
哦，演技非常棒。เขาบอกว่าที่จริงนะครับผมฉากนี้นะครับถือว่าเป็นฉากที่ท้าทายมากๆ แล้วก็ผู้กำกับก็บอกว่าคือเป็น ฉากแรกนะครับ怎么了导演非常舒服是吗？很棒。
模仿陈硕。
อ๋อเขาบอกว่าคือที่จริงหลักๆเลยนะครับก็คือว่าตอนถ่ายทำฉากนั้นนะครับตอนที่เจอคุณแม่เขาเต้นบนเวทีนะครับเขาบอกว่าโอ้ยฉากนี้แบบคือหวังอี้ป๋อเล่นได้ดีมากๆเลยเฉินซั่วนี่คืออินกับ character มากๆเลยแล้วก็ take เดียวก็ผ่านเลยนะครับแต่เขาก็เสียดายมากๆเพราะว่าฉากนี้อุตส่าห์ตั้งไว้ตั้งเยอะนะครับก็เลยถ่ายอีกนะครับแต่ที่จริงสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้สุดท้ายก็ใช้แค่ take แรกเท่านั้นเองครับผม啊，那不是说到呢，一博，就这一次呢，就是有什么难忘的吗？可以跟大家分享在拍摄当中这个角色，或者是拍摄当中有遇到什么难忘的事情？
其实就是全国大赛是会比较让我难忘的，因为在街街舞是我喜欢的、热爱的舞蹈嘛，然后同时电影也是。然后当最后的，其实呃不也不是说最后就在当拍全国大赛的那十几天里面，其实是在
嗯，
两个热爱的事情在同时进行的，然后一边是在拍电影，然后一边同时是在跳舞。其实那个氛围是很难忘的，大家都很开心。就虽然每天拍摄很累，但是痛并快乐着。
是，嗯，是。อ่าเขาบอกว่านะครับที่จริงนะครับคือการที่มาถ่ายทำหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมสิ่งที่ประทับใจหรือว่าสิ่งที่แบบเขาเรียกว่าอืมคือเป็นฉากที่แบบเขาชอบมากที่สุดนะครับก็คือในช่วงท้ายๆยี่สิบ นาทีนั้นนะครับผมเป็นช่วง moment ที่แบบเขารู้สึกว่า enjoy มากๆเพราะสองอย่างที่เขาชอบอยู่แล้วหนึ่งก็คือการเต้นสองก็คือการที่เป็นนักแสดงได้มาแสดงด้วยเพราะฉะนั้นเขาชอบมากๆเขา enjoy moment ตรงนั้นมากๆเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับ好，那最后呢，就想问，就是让导演和一博，就是跟大家说一下，就是希望大家可以多多支持《热烈》这部电影。
热烈马上就要在泰国上映了，希望大家能够多帮我们发呃社交媒体的内容，把你们的感受传递出去，让热烈在泰国继续燃下去。
是，嗯，好เขาบอกว่านะครับก็คือฝากทุกคนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าอีกสองวันนะครับเดี๋ยวหนังภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมสเต็ปกล้าท้าฝัน One and Only ก็จะฉายทุกโรงทั่วประเทศไทยแล้วนะครับก็ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ส่งเข้าไปในโซเชียลมีเดียด้วยนะครับความรู้สึกของตัวเองฝากแชร์กันเยอะๆนะครับและพวกเขาก็จะคอยติดตามนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับขอเสียงตบมือด้วยนะครับให้ผู้กำกับของเรานี่เอาแน่นอนนะครับพระเอกของเรานะครับผมให้พูดนิดนึงเชิญชวนนิดนึงนะครับ
嗯，热烈马上就要在泰国上映了，希望呃泰国的观众朋友们能够喜欢，也希望大家能够看到这个电影之后呢，去找到自己想做的事情，然后去努力去做，然后完成自己的梦想。谢谢。
好โอเคว้าวเขาบอกว่าหวังว่าทุกคนนะครับจะชื่นชอบหนังภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็สำหรับใครที่ดูแล้วนะครับหวังว่าคุณจะตามหาความฝันของคุณเจอนะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเรามีความมุ่งมั่นมีความพยายามนะครับเขาเชื่อว่าเราน่าจะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นสู้ๆนะครับฝากหนังภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ โอเค สุดท้ายแล้วครับหมดเวลาของพวกเราแล้วนะครับผมขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้กับผู้กำกับต้าเพิงของเราแล้วก็หวังอี้ป๋อ谢谢
谢谢，
谢谢谢谢，Thank you，Thank you。
拜拜，拜拜，
วู้ขอบคุณทุกคนนะครับ
拜拜。
ไว้เจอกันนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Audio Jungle.